สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ Channel Easy Team Live วันนี้เราอยู่กันในคลิปรีวิวระบบเกมนะครับ แล้วก็ HappyGachaDay กันนะครับ ในเกม Lost Realm Chronorift นะครับ เกมเนี้ยผมเล่นมาได้ 4 วัน ที่ยังไม่ได้ทำคลิปเพราะว่ามัน เขาแจกของน้อยมากนะฮะวันนี้เข้าวันที่ 5 แล้วนะครับที่ผมเล่นเนาะ กว่าผมจะเก็บเพชรได้เนี่ย คือ มันแทบจะไม่มีแจกแบบในจดหมายหรืออะไรมาเลยนะครับ คือเราต้องไปเก็บภารกิจเก็บต่างๆนานามาทั้งนั้นเลย แล้วก็ตัวเกมมันทำออกมาค่อนข้างจะ ถือว่าโอเค กว่าหลายๆเกมที่ออกมาในช่วงนี้นะครับ ผมก็เลยเลือกที่ทำคลิปนี้เกมนี้ก่อนเนาะ แล้วก็สมดุลในเกมก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้เลย เรามาลองดูระบบนะครับ เกมนี้ก็จะมีตัวละครอยู่ 4 เกรดนะครับ ก็ระดับ Legendary จะสูงสุด แล้วก็ Epic จะรองลงมานะครับ Epic ก็สีม่วงนะ แล้วก็ Rare สีฟ้านะครับตรงนี้เนาะ เรามาดูที่การอัปเกรดตัวละครนะฮะ ตัวละครเนี่ยก็อัพเลเวลได้ ใช้ น้ำยานะครับ อัพเลเวลได้ แล้วก็ในส่วนของตรงดาวเนี่ย มันจะเป็นการใช้ตัวละครที่ดาวเท่ากันนะครับ ตัวไหนก็ได้ เอามาเพิ่มดาวกลายเป็น 5 ดาว ตอนนี้ตัวนี้4ดาวนะครับ ถ้าจะเพิ่มดาวต้องเอาตัวดาวเท่ากันมาให้กินอีก 4 ตัวนะฮะ ตรงนี้เนาะ แล้วก็ถัดมานะครับ ตรงนี้จะเป็นการปลูกดาวครับ สีม่วง นี่ก็จะมีหินปลูกอยู่ จะมีดันให้นะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายก็เอาตัวซ้ำมากินนะครับ ก็จะเพิ่ม status เพิ่มขึ้นไปนะครับ ตัวซ้ำเนี่ย ก็เปิดได้ในจากตู้กาชานะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ในส่วนของอาวุธชุดป้องกัน ก็จะใส่อาวุธได้ 6 ชิ้นนะครับ แล้วก็ใส่ artifact ได้อีก 1 ชิ้นนะฮะ ในส่วนของ artifact เนี่ยสุ่มในตู้กาชาได้นะครับ ก็จะเพิ่มความสามารถตามนี้นะฮะ นี่ แต่ละอันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ artifact เนาะ ในตู้กาชาของตัวละครอ่ะมัน drop นะครับ อาวุธเป็นเซตนะฮะอาวุธเป็นเซตก็จะมีเซต attack ใส่ 2 ชิ้นก็จะเพิ่ม attack 15% นะครับ ใส่ 6 ชิ้นก็จะเพิ่ม 45% นะฮะ อันนี้ยกตัวอย่างคร่าวๆเนาะ แล้วก็อันสุดท้ายก็ตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับ เป็น Talent นะครับ โอเค การจัดทีมก็จัดได้ 5 ตัวละครนะครับ แล้วก็โหมดต่างๆ ก็จะมีตามนี้ครับ โหมด Story ตรงนี้อยู่ข้างบน แล้วตรงนี้ จะเป็นโหมด dungeon นะครับ เป็นหอคอย เป็น dungeon เก็บของเก็บหินปลุก เก็บอาวุธชุดป้องกันจะอยู่ตรงนี้นะครับ คร่าวๆระบบนะฮะ เรามาดูระบบตรงนี้ ซ้ายสุด เป็น dungeon ของอาวุธชุดป้องกันครับ ก็จะมีบอสอยู่ 4 ตัวให้เลือกนะครับ เซตที่ drop ก็จะไม่เหมือนกัน สามารถคลิกดูได้ว่าแต่ละเซตทำอะไรได้นะครับ ใส่กี่ชิ้นเนาะ มันจะเป็นชั้นๆเนี่ยฮะ6 7 8 สูงสุดจะอยู่ที่ 20 ชั้นนะฮะโอ้ ไกลมากผมมันติดอยู่ที่ชั้น 5 นะครับ เพราะว่า แต่ละชั้นอ่ะบอสมันจะ ธาตุไม่เหมือนกัน อย่างชั้นเนี้ยจะเป็นธาตุมืดธาตุเป็นกลางนะครับ แต่อันเนี้ยก็จะเป็นอินทรีย์ ซึ่งธาตุเนี่ยมีผลสูงมากนะครับ มีผลเกี่ยวมาก นี่ อินทรีก็จะชนะม้านะครับ ม้าก็ชนะมังกร มังกรก็ชนะอินทรีนะครับ แต่ตรงกลางเนี่ยมันไม่ชนะใครไม่แพ้ใครเลยนะครับ ค่าพลังลบก็ตามนี้ แต่ว่าถึงว่าค่าพลังลบเยอะนะครับ กว่าของศัตรูผมก็ยังไม่สามารถผ่านได้นะครับ ในบางฉาก มันอยู่ที่เราจัดทีมด้วยแหละ ผมว่าเพราะว่า ตัวละครที่ผมมีเล่นมา 4-5 วันเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้กาชาในตู้เลยนะครับ อาจจะกาชาไปแค่10 ถึง 20 ใบ นะครับ เพราะเกมแจกน้อยมากอย่างที่บอกนะครับ คนที่จะเล่นก็คงจะต้องอดทนหน่อยนะ <laughs> อ่ะอันตัวละครก็ใส่ได้ 5 ตัวนะครับ แล้วก็อาจจะต้องใส่ตัวฮิวแล้วก็ตัว sup ด้วยอ่ะ แต่ผมไม่มีนะฮะ ก็เลยปั้นแต่ตัว โจมตีก็ตัวป้องกันไปนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็ ด้านขวาครับ อันนี้จะเป็นดันหินปลุกนะฮะ ก็จะเป็นตามของประเภทของตัวละครนะครับ ไอ้สามเหลี่ยมนะครับ อันนี้เป็นรูปลมแล้วกัน อันนี้เป็นเหมือนรูปไฟนะครับ มันจะอยู่ตรง ที่ตัวละครนะครับ ว่าจะใช้หินปลุกอะไร มันจะมีบอกไว้นะครับ อันต่อมาก็จะเป็นหอคอยแต่ตอนนี้มันปิด ต้องรออีก 3 ชั่วโมงก็จะเปิดนะครับ โอเค อันนี้สุดท้ายที่ยังไม่เปิด เลเวลต้อง 35เนี่ย ID ผมมันเพิ่งเลเวล 25 เอง เล่นมาได้ 4-5 วันนะครับ ต่อไปก็ไปที่โหมด Story นะครับ Story ก็ map เขาก็จะทำพื้นๆนะครับ ไม่มีอะไรหวือหวาพิเศษ ผมอยู่ที่ฉาก 6 ครับ แต่ก็ยังไหลไปได้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน นี่เป็น EXP นะฮะ สามารถกลับไปเล่นฉากเก่าได้ไปฟาร์มได้ ถ้าฉากไหนผ่านแล้วนะครับ เราจะสามารถฟาร์มวนได้นะครับ นี่นะฮะ multi battle แต่ว่าวันหนึ่งอ่ะเขาให้ multi เนี่ยแค่ 40 ใบเอง แต่ว่าถ้าเราอยากจะได้เพิ่มเราต้องไปซื้อนะครับ ใน shop เอานะ ใช้เงินจริงนะครับ โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ฉากอะไรวะ 6-7 นะครับ 6-8 ผมอยู่ที่ 6-8 นะครับ ผ่านครั้งแรกก็ได้เพชรนะครับ 5 เม็ดมั้ง โอเค ลงได้ 5 ตัวครับ ก็ลากวางได้ตามตำแหน่งของตัวละครนะครับไอตัวหน้านี่มันก็จะวิ่งเข้าไปชนก่อนนะครับ ในส่วนของ skill ก็สามารถกดใช้เองหรือว่ากด auto ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกเพื่อนมาได้ 1 ตัวนะครับ ซึ่งมีซูทด้วยผมใส่ซูทเข้าไป นี่ค่าพลังลบของมอนจะอยู่ 15,000 ของผม 9,900 นะครับ ไป ตอนต่อสู้ก็มันไม่สามารถลากทำอะไรได้เลยนะครับ ลากให้วิ่งไม่ได้ คือมันวิ่งชนกันแล้วก็ใช้ skill แล้วเราก็สามารถแค่กด skill เท่านั้นเองนะครับ แต่การจัดทีมให้ชนะ ธาตุถือว่าสำคัญนะครับเกมนี้ แพ้ทางกัน ม้ามังกรแล้วก็เหยี่ยวนะครับเกมนี้เขาใช้เป็น 3-4 ประเภทม้ามังกรแล้วก็เหยี่ยวแล้วก็ม่วงนะครับเนี่ยซูดออกมาละถมตายเป็น1ซูดนี่เป็น Legendary นะครับ โอเคผมตายไปเยอะอยู่นะฮะ เอาละครับระบบการเล่นก็ประมาณนี้นะครับไปเราไป HappyGachaDay กันเลยดีกว่า
HappyGachaDay
เอาละครับเรามาอยู่ในส่วนของ HappyGachaDay แล้วนะครับ วันนี้นะครับเปิดได้4วันนะครับเซิร์ฟผมเก็บเพชรมาได้ 1,022 เม็ด แจกทีละ5เม็ด10เม็ดนะครับน้อยมากแล้วก็ ตู้นะครับก็จะมีตู้แค่2ตู้ ซึ่งตอนแรกอะประมาณ2วันแรกที่ถ้าเราเข้าเล่นอะเขาจะมีตู้ซุดให้นะครับซึ่งผมเล่นเลยมาละมันไม่มีละมันปิดไปแล้วนะครับแต่ว่า ตู้ก็จะเหลือแค่ตู้แต้มเพื่อนนะครับ กับ ตู้ธรรมดานะครับซึ่งตู้ธรรมดาก็มีซุดนะฮะ ซุดมีอยู่ rate 0.07% Legendary คือสีทองนะครับจะอยู่ที่ 1% นะครับ Epic 6.3 นะครับแล้วก็ Rare 62% และในส่วนทางขวานะครับจะเป็นของ Artifact ก็อยู่ในรูปตู้เดียวกันนะครับ Artifact Legend จะอยู่ที่ 0.7 นะครับ Epic ก็ 2.9 แล้วก็ Rare จะอยู่ที่ 26.70% นะครับ ของต่างๆก็อยู่ตามนี้ครับตัวละครก็ตามนี้นะครับ นี่ Epic ก็จะมี rate บอกแต่ละตัวชัดเจนนะครับ ก็จะมีนี่มีโลกิด้วยนะครับ อพอลโล ฮาเดส โพไซดอน เฮรานะครับก็เป็นเทพปกรณัมของกรีกนะครับ โอเค สุ่มไปเลยนะครับผมมีอยู่11ใบ อีก 1,000 เพชรใช่ไหม ผมจะสามารถซื้อได้อีก8ใบ ก็ทั้งหมดก็มี19ใบนะครับ10ครั้งไปก่อน rate 1% ดูมันเงียบๆโอ้โห โอ้โห ฟ้าครับ ฟ้าโอ้เนี่ยนี่จะได้ตัวฮิวแล้วเนี่ยเป็นพีท มาอีกแล้วครับโอ้โหตัวฮิวแต่ก็ เฮ้ย artifact 1ครับ ตัวละคร9ฟ้าทั้งหมดเลย โหดจริงๆครับ ผมไม่มีละผมเหลืออีก120เพชร ไม่สามารถซื้อได้นะครับเพชรไม่พอ ก็จะเหลืออีก9นะครับได้แต่ทีละใบนะครับ แลครับ อูเลทยากนะ นี่ก็แรครับ โอ้ นี่ม่วงครับ epic มา1โอ้ ได้ตัว heal มา1แล้วครับ น่าจะเป็น heal นะ เราต้องไปดู skill อีกทีนะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นตัว heal epic นะครับ ตัวนี้เป็น mage ธนูนะฮะ มาอีกแล้ว1ม่วง สตั๊บครับ เยี่ยมมาก โอเค เป็น artifact เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวใช้พิษนะครับ เป็นตัว warrior โอ้ หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค rate ก็ตามที่เห็นเลยนะครับ Legendary 1% นะครับ Epic ก็ 6.3% นะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้ description เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย